Hello everyone, welcome back to the channel ZK zone Center วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถถังเบาในตำนานอย่าง M41 Walker Bulldog ซึ่งเป็นรถถังที่มีบทบาทสำคัญในช่วงสงครามเย็นและถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในหลายประเทศทั่วโลก โดยในส่วนของตัวรถ M41 Walker Bulldog มีการออกแบบภายนอกที่เน้นความคล่องตัวและความเร็ว ตัวถังมีขนาดค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับรถถังหลัก ใช้โครงสร้างเหล็กกล้าเชื่อมที่แข็งแรง ป้อมปืนทรงกลมมนช่วยลดโอกาสการถูกเจาะเกราะจากกระสุนข้าศึก อาวุธหลักคือปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตรที่ให้ความแม่นยำสูงเหมาะสำหรับการสนับสนุนทหารราบและการลาดตระเวน พร้อมด้วยปืนกลร่วมแกนและปืนกลบนหลังคาป้อมปืน ตัวรถมีภาพลักษณ์ที่ดุดันแต่แฝงไปด้วยความปราดเปรียว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถถังเบาอย่างแท้จริง ในส่วนของภายใน M41 Walker Bulldog ถูกออกแบบให้รองรับพลประจำรถ 4 นาย ได้แก่ผู้บังคับการพลยิงพลบรรจุและพลขับพื้นที่ภายในค่อนข้างจำกัดตามสไตล์รถถังเบา แต่มีการจัดวางอุปกรณ์อย่างเป็นระบบ แผงควบคุมของพลขับอยู่ด้านหน้าตัวรถ มีอุปกรณ์นำทางและมาตรวัดพื้นฐานที่ใช้งานง่าย ระบบสื่อสารภายในช่วยให้ลูกเรือสามารถประสานงานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะไม่หรูหราแต่ก็เน้นการใช้งานจริงในสนามรบเป็นหลัก ในด้านสมรรถนะ M41 Walker Bulldog ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินหรือดีเซลในบางรุ่น ให้กำลังสูงเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัว ทำให้รถถังคันนี้สามารถทำความเร็วได้มากกว่า 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและยังมีความสามารถในการเคลื่อนที่ในภูมิประเทศทุรกันดารได้ดี ระบบการสะเทือนแบบ torsion bar ช่วยให้การวิ่งมีความนุ่มนวลและลดแรงสะเทือนในขณะยิงปืนใหญ่ อัตราเร่งที่ดีทำให้เหมาะกับภารกิจโจมตีฉับไว การลาดตระเวนและการถอนตัวอย่างรวดเร็วสำหรับด้านความปลอดภัย M41 Walker Bulldog แม้จะเป็นรถถังเบาแต่ก็มีการป้องกันที่เหมาะสมกับบทบาท กรอบสามารถต้านทานกระสุนปืนเล็กและสะเก็ดระเบิดได้ ระบบดับเพลิงภายในช่วยลดความเสี่ยงจากไฟไหม้เมื่อถูกโจมตี มีช่องหนีฉุกเฉินและการจัดวางกระสุนที่คำนึงถึงความปลอดภัยของลูกเรือ แม้จะไม่สามารถรับมือกับอาวุธต่อต้านรถถังหนักได้โดยตรง แต่การใช้ความเร็วและความคล่องตัวก็เป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของมัน จุดขายที่โดดเด่นของ M41 Walker Bulldog คือความสมดุลระหว่างอำนาจการยิง ความเร็วและความง่ายในการบำรุงรักษารถถังรุ่นนี้สามารถปรับปรุงและอัปเกรดได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นระบบเล็งอุปกรณ์สื่อสารหรือแม้แต่การเปลี่ยนเครื่องยนต์ทำให้หลายประเทศยังคงใช้งานหรือดัดแปลงต่อยอดมาจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งยังเป็นรถถังที่ฝึกใช้งานง่าย เหมาะสำหรับกองทัพที่ต้องการรถถังเบาที่เชื่อถือได้ ในเรื่องของราคา M41 Walker Bulldog ในยุคที่ผลิตถือว่ามีต้นทุนไม่สูงเมื่อเทียบกับรถถังหลัก และในตลาดปัจจุบันหากเป็นรถถังปลดประจำการหรือรุ่นปรับปรุง ราคาจะขึ้นอยู่กับสภาพและการอัปเกรด ซึ่งยังคงถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับประเทศที่ต้องการยานเกราะเบาเพื่อการฝึกหรือการป้องกันประเทศในระดับหนึ่ง สรุปแล้ว M41 Walker Bulldog คือรถถังเบาระดับตำนานที่สะท้อนแนวคิดการรบยุคสงครามเย็นได้อย่างชัดเจน ด้วยดีไซน์ที่คล่องตัวอำนาจการยิงที่เพียงพอและความน่าเชื่อถือในการใช้งาน ทำให้มันยังคงถูกกล่าวถึงและจดจำในฐานะหนึ่งในรถถังเบาที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม M41 Walker Bulldog ถึงยังคงมีเสน่ห์และคุณค่าในสายตาของนักประวัติศาสตร์การทหารและผู้ที่หลงใหลในยานเกราะจนถึงทุกวันนี้